เสือดรีมเซอร์ไพรส์เสกโลโซนำพวงมาลัยมาไหว้บนเวทีโผโอบกอดถ่ายรูปร่วมกัน นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจหลังเกิดดราม่าครอบครัวมานานล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เสือเศรษฐการลูกชายของเสกโลโซได้พาแฟนสาวอย่างดรีมกัญญาณัฐทำเซอร์ไพรส์นำพวงมาลัยมาให้กับพ่อเสกโลโซกลางเวทีคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งเรียกได้ว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความชื่นมื่นจริงๆโดยดรีมกัญญาณัฐแฟนสาวของเสือได้โพสต์คลิปสุดซึ้งผ่าน ติ๊กต็อก โดยระบุข้อความว่าแอบมาเซอร์ไพรส์พ่อถึงเวทีเลยมีพวงมาลัยให้พ่อกันด้วยชื่นใจที่สุดพ่อหอมหัวฮ่าฮ่าฮ่าความรักของพ่อยิ่งใหญ่ที่สุดพวกเรารักพ่อนะคะโดยจากคลิปจะเห็นโมเมนต์ที่เสือดรีมได้โผโอบกอดเสกและถ่ายรูปร่วมกันสามคนบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือของผู้ชมอย่างล้นหลามขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก เสกโลโซได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นเสือเสกกำลังสวมกอดกันโดยระบุข้อความว่าไทเกอร์มาเซอร์ไพรส์พ่อรักลูกๆทุกคนมากที่สุด love อย่างไรก็ตามได้มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างรอที่จะเห็นภาพนี้มานานครอบครัวคือครอบครัวน่ารักมากขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ